เห็นไหมคะ ความสำเร็จของ <laughs> ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ย วันนี้ไม่ต้องให้น้ำนะคะ เพราะว่า ฝนตกแล้วตอนเนี้ย เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมไม่ถึงครึ่งชั่วโมง Jenjira ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือผลงานของ ของเราเองเห็นไหมคะ ปู่ย่าเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เห็นไหม เนี่ย ไม่ต้องให้น้ำเลย ไม่ต้องให้น้ำเลยช่วงนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกตอนนี้ฝนตกค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราก็จะมี มีอะไรที่ว่าหนักๆหมุนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือหญ้านี่จะเสมอกันเลยนะคะ กับกับพื้นดิน กับปูนที่เราปู เพราะว่าเรากะว่า จะ เวลาตัดหญ้าจะได้สวยเห็นไหมคะ ความสวยงาม เห็นไหมคะ ตอนนี้บ้านเราก็ หญ้าเขียวชอุ่มหมดแล้ว เห็นไหมคะ ผลงานวันนี้ เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นก็เขียวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มีแต่หญ้าแล้วนะคะ ไม่มีปลูกต้นมุมต้นไม้อีกแล้วดอกไม้นะคะ จะปูหญ้า วันนี้งานก็สำเร็จแล้วนะคะ ฝนตกหนักแล้วค่ะ ฝนตกหนักมากเลยมันเราไม่ต้องให้น้ำวันนี้ค่ะ ดีอย่าง โอเคนะคะ ผลงานของ Jenjira ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ค่ะ